สวัสดีครับท่านผู้ชมชาว SABO TV ทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมซาโบนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ part ที่สามกันแล้วนะครับ ก็ ทุกคนก็ขอกันมานะครับ เพื่อนที่โรงเรียนก็ขอด้วย ทำ part สาม ตัดสินใจทำแม่งเลย โอเค หลังจากวันนี้ก็เราจะมา บอกว่าเราจะไปตรงนู้นกันนะครับ ตรงที่มันมี obsidian นะครับ เราจะไปตรงนั้นกันนะครับ ของเราพร้อมหมดแล้วนะครับ ไป let's go โอเค อย่างเอออย่างแรกเราขอขุดอันนี้ก่อน ขุด เยี่ยม ไป โอเค เดินดีๆเดินดีๆเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ไป กินข้าวก่อน ตรงนั้นมันคืออะไร อันนั้นมันคืออะไร เฮ้ย มี creeper ระเบิดตรงนั้นอะ โอเคนะ ตรงนี้นะ โอเค ตรงนี้นะ นี่ นี่ เยี่ยม เยี่ยม เอ้ย ไม่ได้โดน ไม่โดน ลองเยี่ยมแล้ว โอเค ฟึบ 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 จึ๊บ เยสมีวัวอยู่ข้างล่างแล้ว จะถึงยังวะ อีกไกล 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 รอสโก โอเค เวลิมัส อืม เยี่ยม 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 thank you เลย เยี่ยมมาก เยี่ยม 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 โอเค จะถึงยัง โอเค จะถึงแล้วนะครับ จะถึงแล้วนะครับ เฮิบ การเดียมหรือกาแล็กซี่ ก็ ไม่มีเวลาจะอ่ะ ผมก็ไม่มีเวลาจะ ไปถ่ายบ้านต้นไม้ให้ดูนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังพัฒนาบ้านต้นไม้อยู่ ก็มีเวลาก็ จะถ่ายให้ดูนะครับ ก็ช่วงนี้ต้องเรียนทำการบ้าน ทุกคนก็อาจจะดูคลิปนี้ไปแล้วนะครับ เพื่อนรักคือผีนะครับ แม่ง เจอเขาจะจะเลยใช่ไหมโอเค โอเค เว้ย กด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  thank you นี่นี่ โตกดผิดอีกแล้ว วางผิด วางบล็อก อีก เออวางผิดอีกแล้ว เฮ้ยเป็นไรวะเนี่ยวันนี้ไม่ค่อย ส่วนประกอบเท่าไหร่เลย เอ๊ะแล้วช่างแม่ง ข้างในนี้คืออะไร ขุดสิ อุ้ยเหี้ย สัตว์ตาย ซอมบี้เหี้ย เฮ้ยแม่งมีซอมบี้ว่ะเฮ้ย มันเอ้ยมีกล่องด้วย กด obsidian ก่อน นานแน่ obsidian ผีแม่งเยอะว่ะ โอเคอืม อืมตีแม่งเลยตี ตีแม่งตีแม่ง เฮ้ยพวกมึงอย่าเหยียบกล่องกันดิวะ ไปอย่าเหยียบกล่อง เฮ้ยแม่งขี่คอเว้ย แม่งขี่คอกันเว้ย เฮ้ยสัตว์กูตก โอ้ไม่ กูตก เดี๋ยวผมมานะผมไปเอาข้าวก่อน มากลับมา ที่เกม Minecraft กันนะครับตะกี้ไปเอาข้าวสุกี้มานะครับ ไม่เชิงว่าเป็นข้าวแล้วกัน แต่ไอ้ซอมบี้ตัวเด็กตะกี้แม่งฆ่าเราอะ แม่งมีเรื่องว่ะ แม่งจะเอาอะ อยู่ไหนวะแม่งจะเอาเราอะ จัดเลยเรา จัดเลยจัดเลย ถูทางก็ทางจะซิกแซกเหลือเกิน นี่เยี่ยม โอเค เฮ้ย หางซิกแซกเหลือเกิน ซีแซะซีแซะเหลือเกินซีแซะ ซีแซะซีแซะเหลือเกิน Thank you เอ้ยของในกล่องคือ เฮ้ย pickaxe มีกูว่าขุดอันนี้สิ กด spawn สิครับ โอเค เอ๊ะใครบีบอะไรวะ เอาเอาไม้หมดเลยเนี่ยพวกนี้เอาไม้หมดเลย ไม้หมดเลยนะครับต้องเดินกลับบ้านดีๆด้วยนะครับ นั่นคือ เดินกลับไม่ดีคือ ตายฐานเดียวครับตายฐานเดียว หาหมดอะพวกนี้เอาไม้หมด เยี่ยม เอาไม้หมดเลยเอาไม้หมด แตงเกล เว้ย อย่าตกนะเฟ้ย ตกทีสิ้นชีวิตเลยนะ ตกทีหมดกันเลยนะบอกไว้ให้ อืม อย่าตกอย่าตก โอ้ วิ ต้องใจเย็นๆนะครับเราไม่ใช่คนรีบร้อนกันนะครับ ใจเย็นใจเย็นไว้ อย่าประมาท อย่าประมาทเฮ้ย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  เฮ้ยจะถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้วจะถึงบ้านแล้ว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 เย้เนี่ยตัวถึงบ้านแล้วเราประมาทได้แล้ว วาง เอ็ม วี ซี ดีไหม ไม่วางวะ เดี๋ยวค่อยพัฒนาอย่างอื่นไปบ้าง ช่วงนี้ต้องคอย พัฒนาของในบ้านให้ดีขึ้น เราเราจะมาทำเครื่อง เครื่องปั๊มทองกันเอ้ย ไม่ดิ เราจะทำอะไรดีนะ อืม สองอัน โอเค เก็บก่อนเก็บก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค กองทัพอยู่ไหนกองทัพอยู่ไหนแตงโมได้แล้ว อืมขุดอีก ยิงได้อีกก็ขุดอีก โอเค อืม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  เยี่ยมเอ้ยเอาอีกอันเอาอีกอันเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แตงเกลเลย จะวางไว้ไหนดี ขึ้นข้างบนแล้วกันอ้าวผมก็ลืมบอกนะครับว่าผมไม่ได้แคสตอนผมพัฒนาพวกนี้นะครับ ก็ขออภัยกันด้วย นะครับ ตอนนั้นก็ไม่ว่างนะครับ เลยไม่ได้แคสให้ดูก็เลย เล่นเล่นเล่นเลย เพราะช่วงนั้นมี แขกมาบ้านนะ แขกมาบ้านเยอะแยะเลย จะวางทำไมวะเนาะ ก็วางนี้เลยเซ่ โอเคเยี่ยม รอดอของเราหน้าอยู่ ตามลิของเราหน้าอยู่ โอเคครับมาหนึ่ง เอิบ เอิบ เอ๊ะ อะไรไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลย เอิบ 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 เอ้ยเอิบดิเออเอิบโอเคคุณเลย อย่าประมาทนะครับเกมนี้ห้ามประมาทเด็ดขาด ไม่งั้นตายสถานเดียวนะครับ เยี่ยม อะไรวะ ช่างแม่งไม่ต้องทำแม่ง โอเคกดด้านบนเอากันเลยแล้วกัน ก็พวกนี้ก็จะใส่ กล่องมีค่านะครับ ก็วันหลังค่อยมาใส่นะครับ วันไม่ต้องวันหลังวันนี้เลยดีกว่าวันนี้เลย จะไปตกแต่งให้มันสวยงามครับ ตกแต่งให้สวยงาม โอเค ก็เราปิดด้านหน้าเออปิดด้านหน้าแล้วปิดด้านหน้า เออ โอเค ไหนลอง ไหนลองสักชิ้นหนึ่ง เพชรเครื่อง กดติ๊ก เยี่ยม เราไปหาของมาใส่ก่อนของที่เราจะใส่ก็คือไดมอนด์ กับ อะไรดีนะ หาของที่มีค่าดีๆก่อน เออเก็บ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  เก็บปุ๊บ เก็บ ทองทองแล้วกันทอง ไดมอนด์ เอ๊ะ iron ดีกว่า เดี๋ยว diamond หมดและจะ ชิบหายวายวอด เอ่อ ป่าเอา diamond ไปใส่ ในเครื่องปั๊มของเราเลย ปึ๊บ อันนี้ทอง ทองกันทอง ยี่สิบ ยี่สิบสอง iron ยี่สิบ เอาง่ายๆว่าก็เหล็กกันแหละ Iron Man Iron Man เราจะมาทำ golem ดีไหม เออก็พอเราจะทำ golem golem นั้นใช้สี่บล็อกใช่ป่าวะ น่าจะสี่นะครับแล้วก็หัวฝักทองด้านบน เอ๊ะทำฟาร์มก่อนทำฟาร์มก่อน ฟาร์มเราเสร็จแล้วเนี่ย นี่นี่ วู้เสือตก ตกไปนี่อันตรายสุดๆนะครับ บอกเลย อันตรายสุดๆเดี๋ยวผมจะทำทางกั้นตรงนั้นนะ แม่งอันตราย อันตรายฮู้ฮู้อันตรายอันตราย ครับต้นไม้ไม่ต้องขุดมันนะครับ บ้านเรามีเยอะพอแล้วต้นไม้ เล็กๆน้อยๆก็ปล่อยให้มัน ที่ลงไปสู่ ขุมนรกอเวจีนะครับ โอเค วันนี้คงจะมีของกินกันอีก นาน นาน เยี่ยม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  เยี่ยม อืมอืมอืม โอ้น่าบาดเสียวว่ะ เยี่ยม โอเค วางวางแครอท ใช่วางแครอท เราห้ามลืมแครอทนะครับ เป็นของดี ห้ามลืมแม่งเด็ดขาดแครอทเนี่ย โอเคแล้วก็ต่อเอ๊ะไม่ใช่ไม่ต่อด้วยข้าว เยี่ยม ตกทีนะเนี่ย ของกินไปหมดอะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้จะลงไม่ได้จะลง ไม่จะลงกับพี่ไม่ได้จะลง เยี่ยม เยี่ยม ด้านล่างก็เสร็จแล้วใช่ป่าวะ น่าจะเสร็จแล้วนะครับ อ่าโอเค มันมันมันฝรั่งเลย โอเคมันฝรั่ง ผมไม่ชอบกินมัน เพราะมันคือมัน มันคือใครไม่รู้ผมเลยไม่อยากกิน โอเคโอเคโอเคเยี่ยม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  เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคไม่ต้องเสียเวลาลงนี่เลย Thank you อันนี้ปล่อยมันโตไปหมดก่อน เราไม่ต้องอยากเราไม่อยากได้อะไรมาก โอเค อืม ร่วมสุข ทุกชีวา เก็บ